ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมเนี่ย ผมมีเรื่องจะพูดอย่างหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่เป็นกระแสของ One Punch Man ตอนนี้มากๆเลยนะ ก็คือ กายหงิดจะเลิกเล่นเกม One Punch Man ถามว่ามันน่าเศร้าตรงไหนรู้ไหม ผมรู้สึกว่ากายหงิดเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นเสาหลักของเกม One Punch Man เลย ถ้าเกิดว่าเขาเลิกไปเนี่ย หลายๆคนเนี่ยจะเลิกตามแน่ๆครับดูจากสภาพแล้ว เพราะว่าตอนผมเห็นคลิปนั้นนี่กำลังใจในการเล่นกูหายหมดเลยนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ซูเปอร์ไอดอลกูแม่งหายไปอะ get อะ ด้วยความที่ว่าตอนเนี้ย ผมก็เริ่มที่จะไม่มี passion อีกแล้วทำให้ผมไม่มี passion ในการทำเกมที่เข้าใหญ่เลยครับ ไม่เป็นไร เพราะว่ากูก็ทำเกมอื่นเหมือนกันนะครับ สามารถรับชมได้ แต่ว่าคลิปวิวอันเก่าเนี่ยแม่งน้อยเหลือเกินนะครับ ซึ่งกูก็เลยอาจจะเลิกทำ YouTube เหมือนกันเพราะว่า หมดไฟแล้วตอนนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เข้าสู่เนื้อหาคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่า ด้วงผมค่าพลัง 5,590,000เป็นที่เรียบร้อย เลือดอยู่ที่ 6,500,000 4ดาวเหลือง 3 ตาม่วงและใส่อะไร ไปชมการ์ดไอเทมเฉพาะ 3 ดาวแต่เฉพาะ 5 ดาว นี่ผมจะมารีวิวไอเทมเฉพาะนะครับ อุปกรณ์ตามนี้เลย 3 ดาวทุกชิ้น HP HP เปอร์เซ็นต์การ buff มาดูที่ชิ้นแรกโบนัส HP 3 แถว ชิ้นที่ 2 อัตราต้านทาน 2 แถว HP 2 แถว และชิ้นสุดท้าย ลด damage โบนัสอัตรา damage โบนัส 12% 2 แถว และอัตรา damage อีก 2 แถว และทุกอย่างอัพอยู่ที่ 3 ดาว โคตรจะตึงพัฒนาและปลุกตื่นอัพ 4 ดาวม่วงไปเลยครับ อัพไปเลย เพิ่มกันมา100,000มันครับพลังอิ่มอิ่ม วันนี้เราจะมาเป็นลุยลานประลองกันดีกว่านะครับ เพราะวันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธเฉพาะ 3 ดาวของด้วง อย่างรวดไวครับไปที่คนแรกครับหลัง 25 ล้านบารมีเหรออ่ะครับคุณบารมีซัดเลยสิครับรออะไรล่ะ ตายเรียบร้อยกูตาย แหม จัดทีมใหม่จัดทีมใหม่ เขาสู่เราแรกแล้วนะครับด้วงผมรับโซนิกไปเต็มๆแล้วโซนิกของผมฝังสิ่งเอาจากโซนิกร่าง2จัดไป1ทีใส่มาชิบะของเขาไม่ใช่ติดแต่จะไม่ได้ร่าง2ครับจัดไป1รอบแต่ยังติด critical นะครับยังไม่ตายหาโดนได้โจมตีเกลวินไปเกือบตายนะครับ ลูกเตะวายุสลาตันรอบนี้ตันใส่ด้วงครับสวยจะจัดเลยรอบที่เราไม่ตันใส่ด้วงรอบนี้ขอใส่เด็กไป1ทีครับจากนั้นระบำข้างพีหน้าจากด้วงของผมงัดใส่ปูบอมไปเต็มๆหน้าแล้วงัดลงมา1ทีเสียนั้นก็แสน damage ครับเกือบตายไป เลวิไลต่อยไปเรื่อยๆครับแต่ว่ายังไม่เข้าเลยโซนิกฝังตีเงาจากโซนิกร่างสองเทียมเข้าสู่กระบะติดด้วงของผม1ทีครับ5,100,000 damage แล้วก็ไล่เคาะมาจากมาชิบะของเขาด้วงผมสะท้อนมาอย่างครับโดนระบำข้างพินาศไล่โยเตียติจากด้วงล่าง2แอนิเมชันเลยจะจัดจัดพื้นไป1ที4,100,000ครับแล้วก็ไล่โจมตีอีก1รอบใส่ด้วงของเขามาสิจัดน้องชายเดี๋ยวนั้นก็แต่ damage ครับถือว่ายังเบาอยู่นะสู้ทีมของเขาไม่ได้แล้วเอาออกรบจากทีมเขาตรวจกันไป1ทีครับ14 ล้าน damage แรงจะจัดแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้แล้วก็ไล่โจมตีแต่มา ร่างหนึ่งกูมา
次は頭取ってあげる。
จู่โจมพิตาจาก ยุงไปที่ด้วงเขาหนึ่งครั้งครับยังติดอยู่ยังติดอยู่เอื้อจอนตายห่าเกือบหมดนะครับ แต่ยุงเขาจู่โจมพิษตามาใส่โซนิกร่างสองรอบนี้นอนไปแล้วครับ5,100,000 damage แต่ยมติครับเหลือ2ตัวเท่านั้นและ2ตัวกูจะไหวหรือเปล่านี่มาเลยครับหมัดคุกอาชูราระบบข้าวความพินาศจาก มาอีกหนึ่งรอบเตรียมที่จะ damage ครับผมลงไปนอนเท้งเต้งเลย เขาก็สวนกันมาหนึ่งรอบครับคิดว่าไหวหรือเปล่าคิดว่าไหวหรือเปล่าก็ไหวก็มาครับติดไม่ยอดท้อติดล้าน800,000 damage ครับแต่ปุ๊บบอมไปหนึ่งรอบมาที่บ้านไล่ต่อยอีกหนึ่งทีโอ้โหเลือดเด้งรัวๆแล้วมาระบำข้างพินาศผมสวนก็ไปใส่ด้วงของเขาโอ้โหเสียละ500,000ครับยังเบาอยู่
僕塾あるから帰っていいかな。
อาปืนสุนัขออกรบรำคาญจริงว่ะตัวนี้มาดิหนุ่ม เราจะเตรียมอีกหนึ่งรอบครับ ต่อยมาจากหมาชิบะ แล้วก็ไล่เคาะไปหมัดทุกอาชีพรอดระบำข้างพินาศใส่จับไปได้ของเขาหนึ่งรอบเดี๋ยวแล้วตีแล้วไหมครับลงไปนอนเทงเต่งมาเลยหนุ่มพี่ให้ทั้งวันอย่างนี้พี่ให้ทั้งวันยุงแล้วจะตีมาเลยได้มาสิครับ นายจริงครับสำหรับด้วงของผมแล้วก็งัดไปหนึ่งรอบครับแบบข้างพินาศใจยุงของเขาไม่รู้จะตายหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะตายครับ2,200,000 damage แล้วด้วงเขางัดกลับมาใส่ด้วงผมหนึ่งรอบแล้วเลือดด้วงผมไม่เต็มนะครับโดนตัดแม็กเพชรงัดมาจริงทีเสียแล้ว700,000 damage ครับยุงแล้วจะเต็มอีกหนึ่งรอบครับ ฟ้าต่อย สะท้อนกันไปที่หนุ่มอ๋อยังครับระวังครับหน้าใส่เต็มเขาไปก่อนนะครับหนึ่งทีมาดิจ้าเป็น600,000 damage ครับขนาดโดนตัดเลือดนะเนี่ยแล้วก็ยุงจุดจมที่ตามอีกหนึ่งรอบใส่ด้วงของผมติดโล่ครับแล้วก็สะท้อนไม่ยังครับมาที่บ้านไล่ต่อสะท้อนไปหนึ่งที อ๋อยังครับระบำข้างพิดานไปก่อนโอ้โหเราจะเตะรัวๆครับแต่ด้วงของผมงัดไป2,200,000 damage ครับยุงยังอยู่อีกรอบแล้วก็ดูด้วงไล่ต่อยกันเลยทุกคน ออกมาแล้วครับเลือดด้วงเขาเหลือแค่นี้แล้วมาเขาเป็นหน้าจัดไปหนึ่งทีตายห่าไปสิบ ไป4,900,000 damage แล้วอันดับที่ผมก็ขึ้นมาเป็น169ใน PVP ทันใดคนนี้ครับ ระดับที่111ชื่อชิงชองชางเช่ไปลุยทัสเซอร์ไปหนึ่งรอบผมรู้สาเหตุที่หลายๆคนแพ้แล้วครับเพราะว่าโซนิกร่างสองเขาไวกว่านี่เองนี่นะ มาสิจ้าหนุ่มโซนิกร่างสองฝังซิงเอาจากโซนิกร่างสองใส่มาที่ด้วงของผมหนึ่งครั้งครับ มาดีจ้าติดแล้วครับติดโล่ไป2,400,000 damage แล้วตัวเดียวของผม boost ความเร็วนะครับเพราะว่า5ดาวม่วงแล้วก็ฝังซิงเอาส่วนตัวไปใส่พุงนิ่มๆของกิโลของเขาครับ8,600,000 damage ครับลองไปนอนทิ้งเต้งเลยแต่กิโลลงเขาไล่เตะจากวินของผมไปหนึ่งทีนะครับ เตวายุสลาตันมาติจันหนุ่มตันไปที่หมาป้าบ้านครับไม่ตันไปใส่ด้วงหรือนี่โอ้โหแย่แล้วครับอย่างนี้ ไม่ได้พิกกี้เขาจะตายแล้วโดนระบำข้างพังพิดาระบบจัดจบไปหนึ่งทีใส่โรดิกร่างสองเขาครับตีแล้วก็แสน damage ยังอยู่นะครับเพราะว่าพิกกี้เขารับ damage ได้ยังสุดจัดๆและดวงเขางัดกลับมาหนึ่งทีครับแต่ยุงของผม มาแล้วนะแต่ตายหาไปแล้วยุงกูแล้วก็ระบำข้างพินาศใส่ด้วงของเขาไปหนึ่งรอบ ตายไหมหนุ่ม5,100,000ครับแรงพอๆกันเอาชิบหายระเบิดถล่มดาวจากโมลอสมาหนึ่งที4 ล้านที่5 ล้านตายห่านะครับ พีจีเขาระเบิดกันไปนะครับแล้วก็ดวงผมระบำข้างพินาศใส่โมลอสไปหนึ่งรอบตายห่าแล้วครับ5,800,000 damage ก็โดนซอตายห่าเกือบหมด บัตรเหล็กวายุไซโคน100,000 damage ทวนไม่เข้านะครับแล้วก็โดนระบำข้างพินาศเขาไล่โจมตีกันมาหนึ่งทีมาติจ้าหนุ่ม มีไหมโอ้โห9 ล้านดวงเลือดไปไหนวะนะ ไล่เคาะไปครับจากเกวินของผมและเกวินของผมก็เตะวายุสลาตันตันไม่ใส่ดวงไว้ไม่ตันไม่ใส่ดวงอะไรวะเนี่ยดวงกู ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้จุบได้จุบ เลยดวงผมก็ระบำข้ามพินาศใส่โซนิกร่างตองเขาจัดไปหนึ่งทีตันอยู่เลยน้องก็นอนไปเลยละกัน ไล่เคาะใส่ดวงเขาไปครับแล้วก็งัดมาระบำข้างพินาศ จัดมาหนึ่งรอบ8,900,000 damage ไม่ไหวชัวร์ครับอย่างนี้แต่ว่าทีมก็ยังสู้นะครับระบำข้างพินาศใส่ทีมเขาไปหนึ่งรอบ5,900,000 damage โอเคกูไม่ไหวชัวร์ๆอย่างนี้ระบำข้างพินาศใส่หมาเขาไปหนึ่งที5,300,000ครับหมาเขาเกือบนอน เกวินมาดิเตะวายุสลาตันรอบนี้ไม่ตันนะครับเพราะว่าหมดโควต้าแล้วมาดิจ้ะ ไล่เขาไปหนึ่งทีครับ1 ล้าน damage ตอนกลับมา แล้วก็ระบำข้างพินาศจากดวงผมงัดใส่ดวงเขาครับ5,900,000 damage แล้วก็เคาะไปหนึ่งที ดวงเขางัดมาใส่เกวินของผมเกวินผมน่าจะนอนเลยนะครับรอบนี้5 ล้าน damage แรงจริงครับขนาดไม่ติดขี้ระดวงผมก็ระบำข้างพินาศใส่ทีมเขาไปหนึ่งรอบมาสิจ้าไอ้หนุ่ม ไอ้โจมตีนะครับ งัดระบำข้ามพังพินาศไปหนึ่งรอบแล้วก็ สะท้อนกันไปดวงลูก ตายห่าไปครับเลือกกำดับทีเด้งแบบ28โอ้โหตอนแรกกูคิดว่าจะแพ้แล้วเอเวนเอ้ย เป็นไงอาวุธ3 ดาวของด้วงสุดไหมชอบใช่ปะล่ะถ้าชอบกันก็อย่าลืมฝากที่กดไลค์กด Subscribe หรือว่าแชร์ไปได้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็รอติดตามผลงานอื่นๆผมได้เลยนะว่าจะเป็นเกมอื่นๆอย่างเช่นเกม Roblox RV หรือว่า Moonlight Blade เตรียมตัวพบได้เลยนะครับแล้วผมก็อาจจะไปเล่นเยือนเกมอื่นๆได้นะสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย นะใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมคงหมดเวลาผมแล้วแหละคงต้องไปแล้วครับบ๊ายบายนะ นี่รับมาหนึ่งเศษ